รถคันนี้ป้ายแดงออกมา7.6 ล้านกว่าๆนะครับ นี่คือ S-Class ที่หรูหราที่สุดนะฮะ W222 ครับ ปี 2019 S350d AMG Dynamic ตัวท็อปสุดครับ เป็นเครื่องดีเซลล้วนนะ ปี 19 ครับ คันนี้บอกเลยว่าหรูหรามากๆนะ 7 ล้านกว่า โอ้โห ตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย หายไป 5 ล้านกว่าแล้วนะ ราคาตกเยอะมากนะครับ ใครซื้อมือ 2 รุ่นนี้คุ้มนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นดีเซลล้วนนะฮะ เครื่อง 6 สูบนะฮะ มาดูด้านหน้าครับ ตัวนี้เป็น AMG นะ กระจังหน้าของเขาเนี่ยต้องเป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับ นี่คือกระจังหน้า AMG นะฮะ รวมถึงนี่ ที่มีเป็นลักษณะสีดำเงาตรงนี้ นี่ก็จะเป็นศูนย์รวมพวกเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ตัวนี้มีระบบออปชันในเรื่องของเตือนออกนอกเลน เตือนการชนนะฮะ ระบบช่วยเหลือในการขับขี่ Distronic นะครับ มีหมดเลยนะฮะ Adaptive Cruise Control มีมาให้หมดนะครับ คือบอกเลยว่ามี Auto Pilot อ่ะ มีเหมือนเสมือนคนขับรถให้เลยนะฮะ ตัวนี้มีระบบขับรถอัตโนมัติให้นะครับ ก็ เอกลักษณ์เขาของ S-Class ก็ยังคงดาวลอยไว้นะครับ ให้ดูแบบ มีความหรูหรานะน่าเกรงขามนะครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์เขาสำหรับตัว S-Class ครับ ไฟหน้าเขาครับ จะเป็น แบบ Multi Beam LED ไฟหน้าเขาแบบอัจฉริยะมากๆนะครับ เป็นเม็ด LED เยอะมากๆนะครับ และมีความคมชัดครับ ถ้าเป็น S-Class ครับจะมี 3 บั้งครับนะนี่คือรุ่นแพงสุดเลยนะครับ กันชนหน้าทรง AMG ครับนะ AMG คือรุ่นท็อปสุดก็จะดูสปอร์ตดูวัยรุ่นหน่อยนะครับ นี่ฮะคิ้วโครเมียมตัดกันชนหน้านะฮะชายกันชนหน้าก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะครับ ก็ ยังคงความหรูหราอยู่นะครับ แต่นี่คือด้านข้างของเขาครับ เป็นรถที่ ใหญ่นะ ดูคือถ้าเกิดขับมาเนี่ยโหคนมองเนี่ยต้องเป็นระดับแบบ โหผู้บริหารอะนะฮะ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กตัวนี้เป็น multi-spoke ครับของ AMG นะฮะ ล้อขนาดอยู่ที่ 20 นิ้วเลยนะ มาพร้อมยางมิชลินครับ ยางเนี้ยเพิ่งเปลี่ยนมาเดือนเมษาก็คือประมาณ 6 เดือน ยางเพิ่งเปลี่ยนมาแค่ 6 เดือนเองครับ ยางใหม่ 4 เส้นเป็นมิชลิน Pilot Sport 4 ZP ครับ โอ้โห คุ้มเลยอ่ะ ใครได้ไปนะฮะ ตัวเบรกครับ ไม่พอให้เบรกเป็นแบบเจาะรูฮะ จานเบ้อเร่อเลยนะฮะ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรกอันเบ้อเร่อเลยนะของ Mercedes-Benz ครับ เพราะว่านี่คือรุ่น AMG เขาจะให้ชุดเบรก AMG มาอยู่แล้วนะครับ เป็นไง โอ้โห ออปชั่นเยอะเยอะจริงๆนะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นช่วงล่าง Airmatic ปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็บอกเลยว่านุ่มนวลมากๆนะครับ เหมาะกับผู้บริหารเลยนะครับ ด้านข้างเป็นไง Comfort Access ให้มา4ประตู มือจับจะตัดด้วยโครเมียม คิ้วขอบประตูต่างๆ ตัดด้วยโครเมียมหมดเลยนะฮะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะ ด้านล่างที่เห็นนูนๆนี้ก็คือกล้องด้านข้างครับ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศามาให้ AMG จะได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ครับ คุณดูดิหลังคาเป็นกระจกหมดเลยนะฮะ ระดับผู้บริหารจริงๆครับ หายากนะ ตอนนี้ W222 ที่เป็นดีเซลล้วนเนี่ย แล้วผมชอบนะส่วนตัวเนี่ย ถ้าเป็นสีเทาแบบนี้จะได้ภายในเบาะดำนะฮะ จะมีบางรุ่นที่เป็นเบาะน้ำตาลก็คือรถภายนอกสีดำเบาะน้ำตาลนะฮะ ถ้าเกิดใครอยากได้ภายในสีดำต้องเป็นสีเทาแบบนี้เท่านั้นนะครับ สีนี้สวยนะ ดูหรูเลยนะฮะแล้วดูแลง่ายด้วยครับ ด้านท้ายไฟท้ายของ S-Class จะเป็น 3 บั้ง นะฮะ และนี่ฮะโลโก้ S350D D คือดีเซลครับ ฝาท้ายได้ไฟฟ้าครับ ปลายท่อครับโครเมียมนะฮะ diffuser ท้ายเป็นโครเมียมตัดด้วยสีดำเงานะฮะหรูหรามากนะครับโอ้7 ล้านกว่านะ นี่ภายในกว้างๆครับ ด้านหลังใส่ของได้เยอะอยู่แล้ว S-Class ครับ ดูดิ พลาสติกแปะ นะฮะใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ฮะช่องใส่ของต่างๆนะครับ พรมกระดุมต่างๆมีมานะฮะ แต่พวกนี้ดูข้างล่างยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับ นี่ เป็นไงหลุมใส่ของนะฮะ โอ้โหสวยๆนะฮะ โอเค โครงสร้างไม่มีผ่านการชนหนักน้ำท่วมนะผมรับประกันครับพอดีนี่มันปิดพลาสติกหมดเลยผมว่าจะให้ดูโครงสร้างแต่ว่าผมตรวจแล้วฮะ มีการรับประกันจากบริษัท One Two Car Inspection นะครับว่ารถคันนี้คือ5ดาวครับ5ดาวคือรถไม่ผ่านการชนหนักน้ำท่วมนะฮะ และนี่คือผมให้ดูตะเข็บของฝากระโปรงครับว่ายังสวยอยู่นะ สวยจริงนะ7 ล้านกว่านะใครซื้อ Benz S-Class นะขาดทุนไปให้คุณแล้ว5 ล้านกว่านะครับวันนี้คุณซื้อมือ2คุณได้ขับ S-Class ในราคาที่แบบโคตรถูกนะฮะ เป็นไงสีรอบคันผมบอกแล้วสมบูรณ์ยางเยิงนี่ให้ดูยางหน่อยว่ายางหลังก็สวยครับทั้งชุด4เส้นเป็นยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมา6เดือนมีใบเสร็จครับนะมีการรับประกันนะคาลิปเปอร์เบรกจานเบรกเจาะรูเหมือนกันนะด้านหลังนะครับโหออปชั่นดีนะขับนุ่มนวลมากนะครับตัวนี้ นี่ภายในครับคันนี้จะได้ภายในสีดำครับ ลายไม้สีดำนะครับ เบาะปรับไฟฟ้า memory 3จุดครับที่สำคัญตัวนี้เนี่ยมีเบาะ เป่าลมเย็นเป่าลมร้อนนะฮะปรับระดับนะครับนี่ปรับได้3ระดับนะลมเย็นลมร้อนนะครับมีทุกเบาะเลย4เบาะ อันนี้ตัว L ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บเราสามารถปรับเบาะ ฝั่ง ข้างคนขับได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องเอื้อมมือใหม่นะฮะนะถ้าตัว L นะกดให้มันมีไฟเครื่องเสียงได้ Burmester ตัวท็อปครับเสียงใสเสียงดีมากนะครับเอกลักษณ์ของ Burmester และนี่ฮะปุ่มต่างๆสีเงินไม่ลอกครับถ้า S-Class เขาจะให้วัสดุมาดีนะจะไม่เหมือนแบบเบนซ์รุ่นล่างๆนะจะแบบชอบลอกอันนี้จะเป็นสีเงินแบบสีไม่มีทางลอกยากมากนี่เป็นท่านล็อกมือจับแบบสีเงินนะฮะ ปุ่มเปิดฝาท้ายไฟฟ้าอยู่ด้านล่างครับและนี่คือช่องใส่ของครับ คุณดู detail ของเขาค่อนข้างที่จะแบบหรูหราจริงนะฮะ7 ล้านกว่านะครับรถนี้คือผมยังเห็นรถนำขบวนอะไรก็ต้องเป็น S-Class ครับนะเพราะนี่คือ รุ่นที่ ใหญ่สุดดีสุดของเบนซ์แล้วอะนะฮะและนี่คือออปชันครับ ถ้าตัว AMG Dynamic นะฮะ คุณดูดิ นี่ฮะ เป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกว่าเป็นรูปพวงมาลัยอันนี้คือเป็นแบบช่วยขับอะ autopilot อะนะฮะ และนี่คือเตือนรถออกนอกเลนนะ ควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะฮะ และนี่คือ Head Up Display สามารถเปิดปิดได้นะ มันจะสะท้อนเข้ากระจกบางคนไม่ชอบก็กดตรงนี้ได้นะครับ นี่คือม่านครับนะ ม่านหลังนะครับ เปิดปิดม่านหลังนะ อันนี้สำหรับหลังสุดเลยนะ ผมเนี่ยหลังสุดตรงนี้นะครับ นะ ม่านด้านหลังนี่มีทุกด้านครับ คือเขาเน้นผู้โดยสารด้านหลังครับ หรือผู้บริหารนะเนาะให้แบบมีความสะดวกสบายนะครับ ช่องแอร์ต่างๆ สีเงินนะฮะคอนโซลจะเป็นหนังสีดำนะครับ ไฟหน้าระบบออโต้ปุ่ม push start นะฮะ พวงมาลัย AMG ท้ายตัดนะครับ multifunction สองฝั่งนี่คือสีดำๆคือ touchpad นะครับทำหน้าที่เหมือนเมาส์นะ เอาไว้ควบคุมจอนะฮะ และตัวนี้ตัวท็อปสามารถ เขาเรียกว่า Radar Cruise Control หรือ Adaptive Cruise Control นะครับ สามารถตั้งระยะว่าให้เราตามรถคันข้างหน้าห่างหรือใกล้หรือชิดหรือไกลอะไรเงี้ยมันได้หมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็คือปุ่มพวกควบคุมเกี่ยวกับหน้าจอ ในเรื่องของเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นดิจิตอลหมดเลยนะครับ ต้องบอกว่าเปลี่ยนรูปแบบธีมได้นะครับ เปลี่ยนได้รู้สึกจะ3ธีมนะฮะ เล่นได้เลยปรับเปลี่ยนรูปแบบได้นี่คุณสามารถเล่นอย่างนี้ได้ นะล้ำสมัยมากๆ อันนี้ Head Up Display เดี๋ยวนะกดออกก่อน นะครับ นี่เนี่ยมันได้3ธีม Sport Classic แล้วก็ Progressive ครับ ตอนนี้เราใช้เป็น Progressive อยู่นะครับก็ปรับเปลี่ยนได้ 3 รูปแบบเลยนะฮะ อันนี้ผมเล่นให้ดูคร่าวๆก่อนเนาะ ตรงนี้ก็ปรับได้นะว่าแบบ Head Up Display ขึ้นนะ แล้วก็ นี่ Media Telephone Radio สามารถเอามาโชว์ในนี้ได้หมด Navigator มาโชว์ในจอนี้ก็ได้ครับ เลือกโชว์ได้นะครับ อันนี้โชว์เป็นเลขไมล์นะฮะ แล้วก็ Assistant นะครับ ก็เกี่ยวกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ โอ้เยอะอะระบบเยอะจริงๆนะฮะ รวมถึงการ service ครับ ว่าถึงระยะ service หรือยังอ่ะเราอยากรู้แล้วก็เข้าไปดูนะครับ เนี่ยมันจะมีการ service ดู AdBlue ได้นะครับ Assist Plus Coolant Engine Oil Level นะครับ สามารถดูได้หมดเลยนะ หรูไหมโอ้โห สุดยอด ซูมเอาออกมาครับ เกียร์อยู่คอพวงมาลัยนะ อยู่นี้พวงมาลัยเนี่ยมี paddle shift ด้วยนะครับ ปรับเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ ซ้ายมือก็เป็น touchpad เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ควบคุมจอกลางตรงนี้ จอ media ของเราเนาะ ดูหนังฟังเพลงนะ ควบคุมจากตรงนี้ touchpad แค่ปุ่มเดียวเนี่ยสามารถทั้งคลิกทั้งเลื่อน cursor ได้หมดเลยนะครับ มาดูจอครับ เอกลักษณ์เขาจอกลางและจอ เรือนไมล์เนี่ยจะเชื่อมต่อกันเป็นจอยาวๆแบบนี้ครับต้องบอกว่าดูล้ำสมัยดูหรูหรามากๆนะฮะ นี่คือโอ้โหที่สุดของ เบนซ์อะต้องบอกว่านี่คือยอดขายที่ดีที่สุดของเบนซ์นะ S-Class เนี่ยเพราะว่าโอ้โหรถ ระดับผู้บริหารรถนำขบวนอะไรเงี้ยเขาก็ต้องใช้อย่างนี้นะอ้าว ตรงกลางเป็นไงนาฬิกามีมาให้นะของเบนซ์คอนโซลกลางจะเป็นลายไม้สีดำครับตรงนี้จะเป็นโทนดำหมดเลยตรงนี้เป็นหนังสีดำนะครับ แล้วก็ปุ่มต่างๆเรียงสวยงามนะปุ่มออปชันต่างๆปรับแอร์อุณหภูมิแยกอุณหภูมิแอร์มี4โซนเลยนะ แยกอุณหภูมิ4โซนนะครับ มีอะไรอีกอะออปชันเยอะจริงนะคันนี้ต้องบอกว่านี่ช่อง ลายไม้ต่างๆสวยงามนะครับนี่เป็นเก๊ะครับเก๊ะเอาไว้ซ่อนเงินครับ นะมีช่องเสียบไฟแล้วก็ช่องใส่ของนะครับนี่ ข้างในก็จะเป็นช่องวางแก้ว2ช่องครับ นี่เป็นช่องชาร์จไฟเหมือนกันนะครับ โอ้เยอะจริงออปชันนี่ ปุ่มออปชันต่างๆอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ รวมถึงมีในเรื่องของเพิ่มลดเสียงปิดวิทยุ Park Sensor ตัวนี้มีระบบลิฟต์รถด้วยนะสามารถยกสูงต่ำได้ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ย ถ้ามีไฟอย่างเงี้ยรถเราจะยกสูงขึ้นตัวนี้เป็นช่วงล่างแบบ Airmatic ครับก็คือปรับสูงต่ำได้แล้วก็นุ่มนวลมากๆครับ Dynamic Select ปรับโหมดการขับขี่นะฮะถ้าเรากดเนี่ยมันก็ปรับได้กี่โหมดอ่ะดูสิ นี่ Comfort นะฮะ Sport นะมันปรับได้แล้วก็มี Individual นะครับ การปรับโหมดการขับขี่นะแล้วก็ในส่วนของมีอะไรอีกอะออปชันเยอะนะระบบถอยจอดอัตโนมัติ มีมาให้นะครับ นะ ตรงนี้หนังหมดเลยสวยๆนะครับสภาพหรูหรา นี่ มีช่องชาร์จไฟนะวางมือถือชาร์จได้นะครับ แพนหน่อยฮะคอนโซลหน้าก็ยังคงความหรูหรานะลายไม้ไฟ ambient light ทั้งคันเลยอ่ะ นะ เบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะนวด เบาะคู่หลังก็นวดคือนวดหมดเลยอ่ะนะ โอ้โหเป็นไง รถระดับ7 ล้านกว่าครับ เป็นไงหรูไหม สังเกต เบาะปีกเบาะเขาจะเหมือนโซฟาอ้วนๆใหญ่ๆนะครับคือเขาเน้นความนุ่มนวลไม่ได้เน้นสปอร์ตนะเน้นแบบนิ่มนวลนะครับเนี่ยที่เจาะรูเนี่ยคือสามารถมีฮีเตอร์ขึ้นมาก็ได้หรือจะเป็นเป่าลมเย็นก็ได้นะครับ โอ้ออปชั่นเยอะอ่ะดูหลังคาหน่อยฮะนี่กระจกมองหลังตัดแสงครับ ที่ใส่แว่นครับ นี่ก็เป็นปรับ เปิดปิดม่านไฟฟ้านะครับ หลังคานะปิดหลังคาซันรูฟไฟฟ้าเป็นไงแล้วดูหลังคาดิ2ตอนนะครับด้านหน้า1บานใหญ่ๆด้านหลังอีก1บานครับ ด้านหลังนี้สามารถเปิดม่านแยกได้นะ บางทีแบบผู้บริหารเขาอยากจะปิดม่านส่วนตัวเขาก็ปิดได้นะครับ คือสามารถควบคุมได้จากด้านหลังหมดเลยนะครับ ตัวฟิล์มเนี่ยลูกค้าเพิ่งติดมาแค่ประมาณ 6 เดือนเหมือนกันครับ มีใบรับประกันฟิล์มนะครับของ 3M นะฮะ เซรามิกนะครับ ฟิล์มอย่างดีนะ ฟิล์มเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับ เพิ่งติดนะฮะ ด้านหลังประตูหลังนี่เป็นไงออปชั่นมีลายมงลายไม้ เบาะไฟฟ้า memory 3 จุด และนี่ฮะลมเย็น ลมร้อนนะ ด้านหลังคู่หลังเนี่ยเป็นเบาะนวดนะครับ แล้วก็มีลมเย็นลมร้อนเครื่องเสียง Burmester ครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นควบคุมกระจกนะฮะ อันนี้ซ้ายนะ เราสามารถเปิดปิดกระจกฝั่งซ้ายได้ด้วยนะครับ นี่นะฮะ ขอโทษไม่ใช่กระจกม่านนะครับควบคุมม่านฝั่งซ้าย แล้วนี่ม่านฝั่งขวา อันนี้ม่านฝั่งขวา นี่ฝั่งขวานี่นะครับ คือด้านหลังเนี่ย ถ้าปิดทึบหมดเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าเหมือนห้องนอนเลยนะ มืดสนิทเลยนะ เอาไว้พักผ่อนนะครับ และนี้ก็เป็นม่านหลังครับ ม่านหลังนะ ประตูฝั่งขวาฝั่งซ้ายควบคุมม่านได้ทั้งหมดเลย 3 ด้านนะครับ แบบนี้นะครับโอ้ออปชันเยอะจริงนะ และอันสุดท้ายครับ เหลือปุ่มสุดท้ายครับ ปุ่มสุดท้ายนี่คือม่านหลังคานะครับ นี่พากดดูนี่ฮะ ม่านหลังคาด้านหลังนะ ควบคุมเฉพาะด้านหลังครับ เดี๋ยวผมเปิดกัน นี่ เป็นไงโหออปชันเยอะจริงนะครับ มีอะไรกันเยอะมาก นี่มีกระจกแต่งหน้าด้วยนะ นี่คุณผู้หญิงครับ นี่มีกระจกแต่งหน้านะ มีคู่หลังเลย ออปชันเยอะจริง เดี๋ยวพาไปดูตรงกลางก่อน แอร์แยก2โซนครับ ด้านหลังเนี่ยแยกอุณหภูมิได้ซ้ายขวามีจอนะครับ ใส่ซีดีได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็มีช่องชาร์จไฟนะครับ คือทุกอย่างข้างหลังเนี่ยปรับเองได้หมดนะสำหรับผู้บริหาร ตรงนี้เป็นที่วางแก้วนี่นะครับ ดันลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีช่องใส่ของนี่คือรีโมทครับสำหรับควบคุมจอหลังตัวนี้จะมีทั้งหมด3จอนะควบคุมโดยผ่านรีโมทตัวนี้นะฮะเวลาเราใช้รีโมทเนี่ยเห็นไหมเราจะมี L L คือซ้าย R คือขวานะครับ Command คือตรงกลางครับ จอด้านหน้าคนขับอะนะรีโมทอันเดียวควบคุมได้ทั้ง3จอครับนะแล้วก็ลองเล่นดูนะฮะตัวนี้มันมีระบบนวดมีอะไรเงี้ยโอ้โหแบบมัลติมีเดียนะเล่นได้หมดเลยนะฮะนี่เป็นช่องเก็บของเขานะครับโอเคพาไปดูประตูฝั่งโน้นดีกว่า ฝั่งโน้นเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีออปชั่นเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฝั่งซ้ายจะมีออปชันเยอะกว่าฝั่งขวานะครับเพราะว่าเขาเน้นฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีออปชันคือสามารถนอนได้ ทุกอย่างเหมือนฝั่งขวาแต่จะมีปุ่มนี้เพิ่มเข้ามา ปุ่มเนี้ยปุ่มนอนเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวนะมีเหมือนกันปะฝั่งนู้นก็มีเนาะ จะมีปุ่มนี้ปรับเบาะหน้านะครับ มีไหมเดี๋ยวผมดูให้แป๊บหนึ่ง ไม่มีฝั่งนี้จะมีปุ่มสำหรับนอนอ่ะถ้าเรากดปุ่มเนี้ยตัวเบาะเนี่ยมันจะปรับให้เราอยู่ในท่านอนแบบเหมือนเรานอนที่บ้านเลยนะฮะนอนได้ดีขนาดนั้นแล้วมีลมเย็นลมร้อนนะฮะถ้าเรากดปุ่มเนี้ยควบคุมเบาะด้านหน้าคนขับเราอยากจะเลื่อนเขาไปด้านหน้าเนี่ยเลื่อนแบบเนี้ยได้โดยที่เราไม่ต้องแบบให้คนขับเขาสั่งงานอะเราสั่งงานได้หมด นี่ก็เป็นควบคุมเกี่ยวกับม่านซ้ายประตูซ้ายประตูขวาม่านนะแล้วก็ ม่านหลังนะครับแล้วก็ม่านหลังคา4อันควบคุมได้หมดเลยนะครับ เนี่ยแผงประตูต่างๆสวยงามไหม ผมกดให้ดูม่าน อันนี้ม่านหลังโทษที โอ้เยอะมากแล้วนี่ม่านข้างเห็นไหม นี่มันก็จะพับเก็บเข้าไปในนี้ หรูไหม โคตรหรูเลยนะ โอ้โหแล้วนี่แอร์มี แอร์ ด้านข้างตรงเสานี่มีนะครับ โอ้โหออปชั่นดีมาก โอ้ยกดผิด นะครับนี่ก็ดูหนังฟังเพลงกันไปแล้วดู interior ภายในด้านหลังกว้างนะครับผมนั่งเนี่ย โคตรสบายเลยนะรถที่นั่งสบายจริงๆนะครับ เดี๋ยว จะกดเบาะให้ดูอ่ะ นี่ฮะ นี่เวลาเรากดปอนถ่ายดู กดตัวนี้ ด้านหน้าเนี่ยเขาจะเลื่อนเก็บก่อน รวมถึงหัวหมอนเขาจะพับคอเก็บถ่ายให้เห็นเข้ามาข้างใน นะครับเห็นไหมคอหมอนมันจะเก็บ นะครับเนี่ยเบาะมันจะเลื่อนไปจนสุดเลย ถอยมานะครับเป็นไงนี่คือมันกำลังเลื่อนอยู่นะ นี่โอ้ยถอยไปเยอะมากเลยขาผมไม่ถึงแล้วอะอ่ะมาถึงเบาะผมละ ถ่ายมาทางนี้ถ่ายที่เบาะผม อันนี้นี่มาถึงเบาะผมละเบาะผมมันจะเริ่มยืดน่องนี้มาละ เห็นไหม คุณดู แล้วฐานเบาะตัวนี้เดี๋ยวมันจะยืดออกไป นี่ฮะ มันมียืดฝั่งนู้นมาด้วยปอน ตรงปลายเท้าจะยืดมาจากตรงนู้นนะครับถ้าเกิดขาไม่ถึงอะไรเราก็เลื่อนเบาะข้างหน้ามาได้นะ เพราะว่ามันไปไกลเกินนะคือนอนได้เลย นะครับ เนี่ยโอ้โหดูดิคุณดูความกว้าง นี่อ่ะยืดได้ละโอเค นอนสบายนะครับปิดม่านปิดอะไรได้หมดเลยนะแล้วก็ดูหนังนะครับใช้รีโมทตัวนี้ควบคุมเอานะครับแล้วก็มีระบบนวดนะครับก็สบายผ่อนคลายมีนวดเย็นนวดร้อนนะครับ นี่คือ ออปชันที่อยู่ในรถ 7 ล้านกว่านะครับ ตัวหลังคาเนี่ยเท่าที่ผมมองเนี่ยนะ ต้องบอกว่าตัวผ้าหลังคาเนี่ยดูหรูเหมือนกันนะ มันเป็นลักษณะเหมือนเป็น หนังกลับอะนะผ้าคันทาร่านะครับ สีดำครับ นะทำให้หลังคาเราดูหรูหรานะ มีม่านหลังอะไรครบเลย เปิดปิดไฟได้นะครับ มีกระจกสองหน้า นะ ต้องบอกว่ารถคันนี้เหมือนบ้านเคลื่อนที่ได้เลยนะครับ คุณไปที่ไหนคุณสบายแน่นอนนะครับ นะนี่7 ล้าน 5 7 ล้าน 6ครับ ประตูลืมบอกเป็น soft close ครับ ปิดเบาๆครับ4ประตูเนี่ยเป็น soft close ประตูดูดนะ หมดยังออปชั่น หลักๆก็จะเป็นเรื่องเบาะหลังนะครับที่แบบ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู เยอะหน่อยนะครับคันนี้คือออปชั่นเยอะจริงนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซลล้วนครับ ต้องบอกว่าประหยัดน้ำมันนะ เห็นเครื่อง 3,000 อย่างนี้นะถ้าทำอัตราการบริโภคน้ำมันก็อยู่ประมาณสัก 16 ถึง 18 โลลิตรนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์แบบ 6 สูบเรียงนี่ 6 ไซลินเดอร์ 1 2 3 4 5 6 แรงม้าครับ 286 แรงม้าครับ0 ถึง 100 ภายใน 6 วินะ โคตรแรงนะ คือเครื่องดีเซลเนี่ยบอกเลยว่าถ้าใครเคยใช้เนี่ยแรงนะน็อตเดิมไม่ขยับ น็อตฝากระโปรงไม่แกะนะครับน็อตเดิมหมดเลยนะ ไล่ฝากระโปรงขึ้นไป นะสวยเดิม หายากนะครับ สภาพแบบนี้นะน็อตเดิมหมดด้วยนะครับ นี่น็อตไม่แกะเลย นะครับโอ้ผมชอบมากนะรถเดิมๆแบบนี้นะครับคุณดูดิสภาพห้องเครื่องยนต์นี่สตาร์ทอยู่นะเครื่องยนต์ไม่ดังนะครับ ไม่ค่อยดังนะไม่ใช่เหมือนรถกระบะนะไม่ใช่ตอนนี้สตาร์ทอยู่นี่ ดูตามโครงเหล็กนะฮะ ใหม่ไหม7.6 ล้านครับป้ายแดงครับวันนี้ฮะเหลือเท่าไหร่รู้ไหม ผมขายแค่ถูกสุดเลย2,099,000 บาท ตีไป2,100,000 บาทนะเอาให้เข้าใจง่ายๆ2,100,000 บาทนะครับคุณได้ S Class ระดับ7 ล้านมีคนขาดทุนให้คุณมา5 ล้านกว่าแล้วนะครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับรถคันนี้เนี่ยประวัติดีเข้าศูนย์ตลอดครับมี book service นะฮะ book service พร้อมประวัติการเข้าศูนย์ลืมให้ดูมีเยอะจริงๆ ต้องบอกว่าผมอยากจะพูดให้ครบเลยนะเพื่อให้คนที่ซื้อรถกับผมสามารถตัดสินใจจองได้เลยนะครับ ปอนมาด้านหลังแป๊บนึง พวกเอกสารเราวางไว้ตรงนี้ไปไหนละปอน มันจะมีบิลเข้าศูนย์ทั้งหมดเลยอ่ะ นี่ book service อยู่นี่นะฮะสิ่งที่ผมจะให้ดูครับก็คือวันออกรถนะจะได้รู้ว่ารถเนี่ยมีอายุการใช้งานกี่ปี นี่ฮะ S350 AMG Dynamic นะฮะซื้อเดือนวันที่9เดือน10 2019ครับรถออกปี2019เดือน10นะที่ เบนซ์แจ้งวัฒนะนะครับนี่ตาม book service เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่ต้องกังวลจริงๆมันมี ใบเสร็จการเข้าศูนย์น่ะวางอยู่ตรงนี้นะฮะ ทั้งหมดตั้งแต่ปี 2019 จนถึงปัจจุบัน ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งผมลองอ่านแล้วเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเคลมในเรื่องของโช้คถุงลมมาแล้วนะครับ แล้วก็ทำในเรื่องของ service ต่างๆอ่ะนะครับ มีบิลเยอะมากนะครับ นะ ก็สามารถมาขอดูได้ที่ นี่มันมีกันหนีบนะ ไม่ต้องกลัวฝากระโปรงหนีบนะครับ แค่เอามือแตะมันก็ไม่หนีบแล้วนะ ใครสนใจดูรถคันนี้นะ S350 AMG ดีเซลคันนี้นะ ติดต่อที่ร้านโยรัชดา by คุณแบงค์นะครับ อยู่ตรงพระราม 9 แยกผังเมืองศูนย์วัฒนธรรมโทร 087 440 8888 นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ มีไฟแนนซ์มีบริการส่งถึงที่นะครับ ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ